ตามกันต่อนะครับ โครงการโคบาลชายแดนใต้ครับ หลังจากเมื่อวานนี้เอกชนยอมชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ยอมให้เกษตรกรที่ได้แม่วัวไม่ตรงปก คืนวัวแล้วก็รับเงินคืน แต่เกษตรกรบางคนมันเลยช่วงเวลาของการประกันไปแล้วครับ ไม่สามารถคืนแม่วัวที่ไม่ตรงปกได้ พวกเขาก็ต้องทนเลี้ยงวัวที่ไม่สมบูรณ์ต่อไปนะครับ อีกอย่างน้อย 50 คนครับเกษตรกรที่ต้องแบกรับภาระตรงนี้ แต่สิ่งที่พวกเขากลัวก็คือพอถึงเวลาที่จะต้องใช้หนี้ในปีที่ 4 ถ้าใช้หนี้ไม่ได้ ในปีที่ 7 จะต้องเสียค่าปรับด้วย ติดตามจากรายงานของคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ครับ
เพราะราวคอกเหล็กชั้นล่างกับขอบรางอาหารแคบทำให้วัวหลายตัวต้องคุกเข่าเพื่อกินหญ้าในคอกกลางที่ใช้งบก่อสร้างกว่า 350,000 บาทของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวที่บ้านโคกกอตำบลลุโบะยิไรอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีโรงเรือนแห่งนี้ถูกผูกมัดโดยสัญญาที่ชาวบ้านทำไว้กับบริษัทเอกชนซึ่งอยู่ในโครงการโคบาลชายแดนใต้ที่ระบุว่าชาวบ้านจะต้องกู้เงินผ่านกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรกลุ่มละ 1,500,000 บาท โดย 350,000 บาทคือการก่อสร้างโรงเรือนและ 850,000 บาทเพื่อใช้จัดซื้อแม่พันธุ์วัวโดยทั้งสองส่วนงานทำสัญญากับห้างหุ้นส่วนจำกัดวิชัยฟาร์ม ชาวบ้านบอกว่ารับวัวมาตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมปีที่แล้วโดยแม่พันธุ์วัวมีน้ำหนักน้อยกว่า 160 กิโลกรัมซึ่งไม่ตรงตามสัญญาแม้จะพยายามขุนให้กินหญ้าสด 3 ครั้งต่อวันก็ยังมีขนาดเล็กชาวบ้านจึงเรียกร้องให้บริษัทเข้ามาเยียวยาโดยบริษัทจะชดเชยเงินค่าดูแลวัวให้ 50,000 บาทและจะเพิ่มวัวให้อีก 5 ตัวเพื่อยุติปัญหาแต่ชาวบ้านหลายคนก็ยังกังวลเพราะในอีก 3 ปีข้างหน้าก็ต้องจ่ายคืนหนี้ที่ยืมมา
ก็กังวลว่า กลัวเวลาถึงเวลาสัญญาจ่ายหนี้มันกลัวขายไม่ได้ ทีนี้ก็ถ้าขายไม่ได้พวกผมจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้เขาครับ
ปัญหาที่ต้องเลี้ยงวัวที่โตช้าและไม่สมบูรณ์ต่อโดยเฉพาะกลุ่มที่เลยระยะเวลาประกันกับบริษัทที่จะเปลี่ยนวัวให้ภายใน 1 เดือนทำให้สมาชิกในกลุ่มกำลังหารือว่าอาจต้องขายวัวบางส่วนออกไปเพื่อซื้อแม่พันธุ์วัวใหม่ที่แข็งแรงกว่าแม้ราคาขายจะถูกกว่าครึ่งหนึ่งที่ซื้อมาในโครงการตัวละ 17,000 บาท แต่เงื่อนไขของโครงการโคบาลชายแดนใต้ที่ต้องซื้อแม่พันธุ์วัวจากนอกพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นเพราะโครงการมีเจตนารมณ์ให้เพิ่มปริมาณวัวในพื้นที่ก็ทำให้ชาวบ้านไม่มีทางเลือกมากนักกลุ่มวิสาหกิจเลี้ยงโคนะ
น่าจะไม่ได้นะ เพราะว่าหัวก็ไม่ถึงสเปคเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าขายได้ถ้าขายเนี่ยก็ประมาณ ไม่เกิน10,000 กว่าบาทนั่นแหละ
แล้วก็แต่ก็ขาดทุนทันทีแหละ
แต่ว่าในเมื่อจำเป็นเราต้องขาย เพราะว่าจะเอาแม่พันธุ์อื่น กะว่านะ กะว่าเดี๋ยวจะประชุมกลุ่มอีกทีว่าจะเอายังไง ครับ แต่ว่าขนาด
แม้ขณะนี้ปศุสัตว์จังหวัดตัวแทนบริษัทจะเจรจากับเกษตรกร 16 กลุ่มที่เข้าร่วมโครงการโคบาลชายแดนใต้ในระยะนำร่องของจังหวัดปัตตานี ซึ่งแต่ละกลุ่มเรียกร้องการเยียวยาแตกต่างกันไป แต่เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดปัตตานีเห็นว่าข้อตกลงในการเจรจาควรทำเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อเป็นหลักประกันให้ชาวบ้าน และตรวจสอบถึงช่องว่างอื่นๆโดยเฉพาะบัตรประจำตัวสัตว์ที่พบว่าทุกกลุ่มข้อมูลไม่ตรงกับวัวที่ได้รับ ขณะที่ผู้ประสานงานของคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทนราษฎรได้ลงพื้นที่สังเกตการในโครงการนี้เช่นกัน เพราะในระยะที่ 2 จะมีการขยายกลุ่มเกษตรกรอีก 400 กลุ่ม ซึ่งจะมีวัวถูกส่งมาให้ชาวบ้านอีกกว่า 20,000 ตัวใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ติชิลา พุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน